ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องท่าเรือ station แล้วก็สถานีรถไฟท่าเรือเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะ ก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวที่ผมได้มีโอกาสมานะ ก็ดีครับผมเรามากันนะครับ ก็วัดนี้ก็ถือเป็นวัดใหญ่นะ ก็เสียค่าเข้าคนละ10 บาทนะครับผมถ้าเป็นชาวต่างชาติก็50 บาทนะครับผม
ยังไม่คันมากเลยไป
นี่นะครับผม
มากพอดีถ่ายไป
ครับ แต่ว่ามันจะอาจมีการย้อนแสงนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ อันในเจดีนะครับผม นี่ครับผม
ว่าสมัยก่อนเขาทำอะไรวะตรงนี้
ตรงนี้อาจจะเป็นที่เก็บสมบัตินะ
ขึ้นไป
นี่ครับจะได้ครับห้ามขึ้น
มาแล้วกูรู้สึกว่ากูแบบ
โบราณสถาน
เข้ามารู้สึกกูแบบเกิดแรงความเรียกว่าเกิดแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายวะ
นี่ครับ สูงมากครับเสียดายเราขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะครับ
ตรงนี้ซอมบี้ระบาดขึ้นมาซอมบี้ปีขึ้นมา
ครับก็ อาจจะมีการ
เฮ้ยถ้ากูแบบเก่งคอมกว่านี้กูว่าจะแบบสร้างแบบใน Left 4 Dead 2อะแบบวัดอย่างเงี้ยเฮียเราซอมบี้บุกขึ้นมา
นี่นะครับ
เชี่ยเท่นะเว้ย แต่ว่าคอมไม่แรงเฮียคอมต้องแรงหน่อย อยากสร้างมาก
ครับ เราเข้ามาข้างในกันนะครับ ไปดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่นะครับ
ไปเดี๋ยวกูส่งคลิปกูไปด้วย คลิปกูมึงก็เอาลงช่องมึงลงช่องมึงเลย
นี่นะครับ
บรรยายเลย โอ้ยโอ้ยนี้แบบนี่ว่าที่คนสมัยก่อนเขาทุบทิ้งเอาสมบัติใช่ไหม
ใช่ ผมจะบอกกันนะว่าภายในพระพุทธรูปเนี่ย ที่บางส่วนนะครับ ก็ เห็นเคยได้ยินว่าตรงเนี้ย มีพวกเศษ เงินเศษทองอยู่
คนที่ทุบส่วนมากจะเป็นคนไทยนะครับ
ใช่
คนไทยทุบเพราะว่าสมัยก่อนคือตอนที่กรุงแตกคือแบบมัน เรียกว่ามันอดอยากครับผม
ครับมันไม่ไหวจริงๆครับขณะคิดดูนะครับ
มันลำบาก คนไทยเลยต้องแบบว่ามาทุบทิ้งหมดเลยครับ ความจริงแล้วพม่าไม่ได้มาทุบมาเผาคนไทยนี่แหละทำเองหมดเลย
บางส่วนนะครับ ที่พม่าก็เผาครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าพม่าไม่เผาเยอะเพราะว่าพม่าเนี่ยเขาก็เคร่งครัดนะครับผม
ใช่ครับเข้มกว่าเมืองไทยอีกนะครับ
ใช่
นะครับ เราจะไปทางไหนกันต่อดีครับ
เข้าไปนี่ไหม
อันนี้ก็
ดูเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
ไปดูไหมตรงทุ่งนั้นสวยมากอ่ะเฮ้ยตรงนั้นน่าถ่ายรูปมากเลย
ได้ครับผม
ไปไปลุยลุย
ครับ เดี๋ยวเราจะทำการพักกล้องกันสักครู่นะครับผม
น่าเขาใช้ถ่ายหนังเปล่าวะ
ใช่ใช่มีการถ่ายหนังกันตรงนี้อยู่
เออมีใช้ถ่ายหนังไหมนะ โอ้โหมานั่งเนี่ยนั่งหลบแดดเจดี
นี่นะครับ นี่เรามากับคุณอาร์มนะครับผม สวัสดีทักทายกล้องหนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับนี่เป็นเพื่อนผมนะครับผม เป็นผู้ร่วมทริปนะครับ ที่
แม่น้ำ ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากเลย
สวยดีนะครับเนี่ยสวยมากครับ
โอ้สวยจริงฮะสวยมากสวยจริงครับสวยสวยนะฮะ เป็นวัดที่สวยจริงครับเนี่ย ขาวโจ้เลยฮะ
นี่ครับตอนคืนถ้าเรามากลางคืนครับเขาจะเปิดไฟนะครับ
นี่ ต้นไม้สวยอ่ะ
ไปครับผมไปกันเลยครับ
ถ้ามากลางคืนนี่โอ้โหโคตรดีอ่ะ
แต่เสียดายครับเรามาไม่ได้
<laughs> จำกัด จนเนี่ยละจนโอ้ฝรั่งฝรั่งอย่าซก ผมใหญ่นะ
แล้วเราจะกระโดดขึ้นยังไงครับเนี่ย นี่นะครับผมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม
ไปร่มก่อนไหมไอ้ ร้อนชิบหายเลย
เอาดีเอาดี
นั่งร่มก่อนไปร้อนจริงเลย เห็นแล้วฝรั่งแม่งเดินไม่กางร่มกันเลย
เฮ้ยอาร์มอยากไปฝั่งนู้นว่ะ
นะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
ไปข้ามแล้ว
ว่ายน้ำข้ามว่ะ
<laughs> อุ้ยน้ำแรงไหมเอาน้ำแรง ต้องถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่
อะไรเงี้ยโอ้โหต้นไม้มีไฟ ถ้ามาตอนแบบเย็นๆเนี่ยแบบ6 โมงถึงทุ่มว่าสวยมาก
สวย5:30เขาก็เปิดแล้ว
เออน่ามาเนาะ
ใช่
เฮ้ยงั้นเตรียมแพไหมล่ะจะมาเที่ยวไปต่อตอน มาตอนน้ำมืออะไรเงี้ย
นี่ครับผม นี่ครับโอ้โหถือว่าสวยมาก
เชี่ยยังสวยเลย
เดินตามรอยพรหมลิขิตนะครับผม นี่นะครับ
สวยเลย ไปขอรูปดิไป แบบว่าถ่ายกูไอ้แผ่นหลังอะเห็นแบบข้างหลังเนี้ย ขอเต็มตัวนะ